ท่องโลกนิทาน
รับนะ
มาเลย
แย่แล้ว ฉันเตะลูกบอลไปโดนหน้าต่างบ้านคนอื่นแตกหนีดีกว่า
เดี๋ยว เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องไปขอโทษเขา
ทำไมต้องขอโทษล่ะ เราไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอก
ฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟัง
นิทานเรื่อง ลูกบอลซุกซน วันนี้เป็นวันหยุด คุณพ่อกับคุณแม่พาป๋องไปเที่ยวบ้านคุณป้า ป๋องดีใจมาก เพราะจะได้ไปเล่นกับลูกๆของคุณป้า คุณแม่แวะซื้อเสื้อผ้าไปฝากลูกๆของคุณป้า ป๋องจึงขอซื้อตุ๊กตาไปฝากปุยฝ้าย ลูกสาวคนเล็กของคุณป้าด้วย ลูกชายน่ารักนะคะ ชื่ออะไรหรือคะ คนขายชมป๋องกับคุณแม่
ผมชื่อป๋องครับ
ป๋องบอกเสียงดัง เมื่อไปถึงบ้านคุณป้า ป๋องก็เข้าไปยกมือไหว้คุณป้า พร้อมกับพูดว่า
สวัสดีครับ คุณป้าสบายดีหรือครับ
สวัสดีจ้า ป๋องนี่เป็นเด็กน่ารักนะ รู้จักทักทายผู้ใหญ่ คุณป้าเอ่ยชม
น้องปุยฝ้ายอยู่ไหนครับ ผมมีตุ๊กตามาฝาก
ป๋องบอก พลางชูตุ๊กตาสำหรับน้องปุยฝ้าย นอนหลับอยู่จ้า เข้ามาสิ คุณป้าพาทุกคนเข้าไปในบ้าน ป๋องได้พบปุ๊ก ลูกสาวคุณป้าที่อายุน้อยกว่าป๋องด้วย น้องปุยฝ้ายนอนอยู่ในเปล มือและเท้าป้อมๆของน้องมีขนาดเล็กน่ารัก ป๋องเอาตุ๊กตาผ้าวางไว้ข้างตัวน้องปุยฝ้าย ปุ๊กจึงหยิบตุ๊กตาขึ้นมาเล่นกับน้องปุยฝ้าย เสียงน้องปุยฝ้ายหัวเราะเอิ๊กเอิ๊กอย่างอารมณ์ดี
มาป๋อง เราเป็นผู้ชายไปเตะฟุตบอลกันดีกว่า
พี่เป้ ลูกชายคนโตของคุณป้าชวนป๋อง ป๋องกับเป้สนุกเต็มที่ แต่แล้วลูกฟุตบอลของป๋องก็พุ่งไปถูกกระจกหน้าต่างของบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของคุณป้าเข้า เสียงดังเพร้ง ป๋องเตรียมตัววิ่งหนี เพราะคุณลุงเจ้าของบ้านที่มีหนวดเฟิ้มวิ่งออกมาดู แต่พี่เป้บอกว่า
เราทำผิดแล้วต้องยอมรับผิด อย่าหนี
ทั้งสองเข้าไปยกมือไหว้แล้วพูดเสียงดังพร้อมกันว่า
ขอโทษครับ
คุณพ่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยพูดว่าต้องขอโทษแทนเด็กๆด้วยและยินดีชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ป๋องตกใจที่ทำให้คุณพ่อเสียเงินมากมายและกลัวด้วยจึงร้องไห้โฮ แต่พี่เป้บอกว่า
เราเป็นเด็กผู้ชายต้องเข้มแข็งอย่าร้องไห้ ถ้าทำผิดต้องยอมรับผิด ไม่ใช่กลัวหรือหนีไป
ป๋องหยุดร้องไห้แล้วมองดูพี่เป้อย่างชื่นชม ใช่แล้วลูกผู้ชายต้องเป็นอย่างนี้เองป๋องคิดในใจ ก่อนกลับบ้านคุณป้าส่งขนมถุงโตให้ป๋องเอากลับไปกินที่บ้านด้วย ป๋องรับถุงขนมมาพลางยกมือไหว้อย่างนอบน้อมและพูดว่า
ขอบคุณครับ
ระหว่างที่คุณพ่อขับรถกลับบ้านป๋องก็ยกมือไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้วบอกว่า
ผมขอโทษครับที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียเงิน ป๋องทำผิดที่ไม่ระวัง แต่พ่อยกโทษให้ เพราะลูกรู้จักรับผิด
คุณพ่อว่า ฮ่ายิ้มของคุณพ่อทำให้โลกใบจิ๋วของป๋องสวยงามจริงๆนะนี่
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ เราทำผิดเราก็ต้องรู้จักยอมรับผิด
ใช่แล้ว เธอไม่คิดจะหนีแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปขอโทษเจ้าของบ้านกันเถอะ
ไป
ท่องโลกนิทาน